ก็วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะ ว่าที่เราลดเอ่อที่เราสายเอวนะคะมาแบบ ประมาณ สองสองอาทิตย์นะคะว่าเอวลดลงไหมนะคะ <coughs> นี่ แล้วก็ต้องควบคุมอาหารด้วยนะคะ เราก็แบบกินทุกมื้อนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ แต่จะกินข้าวนิดเดียวนะคะ นี่อันนี้เป็นท่าแบบเบสิกนะในการแบบลดเอวนะคะ ง่ายๆเลย สายย่อแบบนี้นะคะแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มีท่าแล้วก็นี้ จึ๊ด ซึด ซึดซึด จึ๊ด จึ๊ดแถบโยกไปโยกมานะคะ บิดสะโพกด้วยนะคะมันจะแบบว่าทำให้แบบได้เอวอะ จึ๊ดจึ๊ด จึ๊ดหรือจะแบบขาชิดก็ได้ จึ๊ด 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 ทำไปเลยนะห้าสิบครั้งนะคะวันละห้าสิบครั้งนะคะ เออแล้วก็งี้โยก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทำไปเลยนะคะห้าสิบครั้งนะคะ อันนี้ก็จะได้แบบต้นขาด้วย เราต้องย่อหน่อย ย่อแล้วก็หมุน ยก ยกหน่อยก็ได้มันจะได้เซ็กซี่นะคะ ถ้าย่อเยอะก็จะได้ ต้นขาที่ลดเยอะกว่า แบบท่าง่ายมากเลยนะคะแบบไม่ต้องไปคิดมากอะไรเลยนะทำแบบง่ายๆไปเลยแบบ เนี่ย แต่แบบมันต้องทำทุกวัน สม่ำเสมอนะคะ คือขี้เกียจ พอขี้เกียจปุ๊บมันก็ อ้วนอีกแล้ว